ในเนื้อหาบทเรียน 108 จะเรียนรู้เกี่ยวกับ service ที่สำคัญที่ได้ผ่านไปแล้วก็คือ เรื่องของการบริหารจัดการเวลา การจัดการ log แล้วก็การจัดการเรื่องของเมล ใน 108.4 ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ถึงการติดตั้งบริหารจัดการตัว printer แล้วก็การทำ Print Server
โดยปกติเมื่อเรานำเครื่อง printer ของเรามาเชื่อมต่อกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็จะรู้จักเครื่อง printer โดยส่วนมากนะครับ เนื่องจากว่าโรงงานผู้ผลิตก็ได้ส่ง driver มาทดสอบร่วมกับ kernel แต่ถ้าเกิดเครื่อง printer ที่เราซื้อมาเป็น printer ใหม่นะครับ OS ยังไม่รู้จักก็แนะนำให้อัปเดต OS เพื่อที่จะสามารถที่จะใช้งาน printer ได้ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งแพ็กเกจใด ๆ เลย ในตอนนี้ผมได้มีเครื่อง printer นะครับยี่ห้อ Brother นะครับรุ่น MFC 7340 เชื่อมต่ออยู่กับส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ เราเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เข้าไปดู Job Option ได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าหมึก นี่คือส่วนที่เป็นตัวติดตั้งนะครับ แต่ว่าตัวโมเดลที่ติดตั้งเราจะเห็นว่าเป็นติดตั้งที่เป็นส่วนที่เป็นตัว local นะครับ ในระบบ Linux นะครับ เราสามารถที่จะให้บริการเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ โดยการให้บริการผ่านสิ่งที่เรียกว่า Internet Printing Protocol หรือ IPP ครับก็จะทำการใช้ตัวโปรโตคอลตัวนี้นะครับ ที่จะรับข้อมูล Print Job มาจากเครื่อง Client นะครับ ส่งมาที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ หลังจากนั้นเซิร์ฟเวอร์ก็จะจัดคิว แล้วก็ส่งไปที่ส่วนของเครื่อง printer จริงอีกทีด้วยตัวเองนะครับ คราวนี้วิธีการติดตั้งให้เราทำการติดตั้งแพ็กเกจที่ชื่อนะครับ ครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง CUP แล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเข้าถึงค่าที่ติดตั้งได้นะครับ ผ่านทางพอร์ต 631 นะครับ ผ่านทาง6พอร์ต 631 ซึ่งการ access ตรงนี้แหละครับทำให้การใช้งานเครื่อง printer ในฝั่งที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ก็ใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ เนื่องจากที่บอกไปแล้วคือว่าไม่ต้องใช้งานปกติถ้าเกิดจะต้อง add printer นะครับ โดย GUI เนี่ยจะต้องมาคลิกที่ปุ่ม add นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องเราสามารถที่จะติดตั้งมีเมนูมีอะไรติดตั้งผ่าน GUI ไปนะครับ แต่สำหรับตัว CUP เนี่ยนะครับ ข้อดีคือว่าหลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะติดตั้งหรือเปิดใช้งานผ่านตัว GUI ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา หลังจากที่เบราว์เซอร์เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ไปที่ช่องของตัว address นะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่า localhost ครับให้พิมพ์คำว่า localhost แล้วตามด้วยพอร์ต 631 เมื่อเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เราจะได้เห็นหน้า web interface นะครับ เห็นหน้า web interface แต่การใช้งานตอนนี้นะครับ ค่า config อนุญาตให้เราใช้เพียงแค่ตัว localhost เท่านั้น เนื่องจากว่ายังไม่เปิดให้เรียกใช้งานจากภายนอกได้ เราลองดูนะครับ ตอนนี้เราเอาเซิร์ฟเวอร์ของตัวเซิร์ฟเวอร์มาใส่นะครับ แล้วก็ลองตามด้วย 631 เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังให้บริการเฉพาะในส่วนของ localhost เท่านั้น เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ มีเมนูที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเมนู admin นะครับ เมนู class นะครับ เมนูมี help ออนไลน์ให้นะครับ แล้วก็สามารถดู job ได้ และสามารถดูว่ามี printer อะไรบ้างที่สามารถที่จะให้บริการหรือเชื่อมต่ออยู่กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่ตอนนี้นะครับ การตั้งค่า config นะครับ จะมีไฟล์ config ที่ชื่อว่า cupsd.config ตัวนี้นะครับ ให้เราเปิดเข้าไปเพื่อทำการปรับแต่งค่านะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ log จะเป็น log warning นะครับ แล้วก็ยังไม่มีค่า IP เราก็ใส่ค่า IP ของเครื่องของเรานะครับก่อนอื่นเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าค่า IP ของเราเนี่ยคืออะไร เป็น 145 นะครับ 145 ก๊อปเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนำค่าที่ก๊อปมาได้เมื่อสักครู่นะครับ มาเติมในบรรทัดนี้อยู่ใต้คำสั่งอยู่ใต้ localhost นะครับแล้วก็อย่าลืม 631 นะครับ เพราะต้องระบุพอร์ตด้วย ต่อมาเราก็ต้อง allow นะครับ เพราะตอนนี้เงื่อนไขการใช้นะครับ ยังเป็น location ยังเป็น allow กับตัว deny อยู่นะครับ เราต้องใส่สิทธินะครับในการใช้หรือการกำหนดการใช้งานให้ถูกต้อง ไม่งั้นแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ในส่วนของตัว CUP ได้นะครับ คราวนี้มาดูค่า configuration ที่เราจะต้องเพิ่มเติมลงไปในส่วนของ CUP นี้นะครับ ให้ดูที่บรรทัดนี้ก่อนครับ browsing นะครับ browsing นะครับอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนใหม่ๆนะครับ ที่จะแก้ไขไฟล์ config สิ่งที่เราควรทำเสมอทุกครั้งนะครับ ก็คือการ backup ให้เราทำการ backup ไฟล์นี้ก่อนนะครับ เราทำการ backup ไว้ อย่างนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดมีความผิดพลาดยังไงเราก็สามารถที่จะ นำกลับมาแก้ไขได้อีกทีภายหลังนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการตั้งค่า browsing นะครับ เราก็จะ เปิดนะครับเป็น browsing แล้วก็เปิดคำว่า on นะครับ browsing ต้องเปิดคำว่า on นะครับ หลังจากนั้นนะครับ browser จะให้อนุญาตการใช้งานหรือไม่นะครับ เราก็ต้องมาดู order ตอนนี้ order ของเราเป็น allow กับตัว deny นะครับ allow กับตัว deny คราวนี้เราต้องอนุญาตให้ เครื่องที่อยู่ใน localhost เดียวกัน สามารถที่จะมาใช้งานได้นะครับ สามารถที่จะมาใช้งานได้ไม่งั้นแล้ว เครื่องอื่นก็จะเข้ามาดูไม่ได้นะครับ เราก็ตั้งค่าอย่างนี้ครับ ก็คือ allow ก็ทำการ allow localhost ก่อนอันที่ 1 เพราะกฎก็คือ localhost ต้องใช้ได้ หลังจากนั้นก็มา allow ใช้ตัวแปรนี้นะครับครับจะรู้ก็คือ เป็นตัวที่อยู่ใน subnet เดียวกัน นี่คือการเพิ่ม เป็น directive ที่เพิ่มค่า attribute ให้กับ folder /root นะครับ นี่นอกเหนือจาก /root ที่เราจะเพิ่มแล้วนะครับ เราก็ทำการ copy 2 บรรทัด ใน vi ถ้าจะ copy 2 บรรทัดนะครับ เลื่อน cursor มาที่บรรทัด ที่เราต้องการ copy แล้วกดตอนนี้เรา 2 ใช่ไหมครับ 2 บรรทัดแล้วก็ 2 yy นะครับ ก็เราก็ copy 2 บรรทัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาไว้ที่บรรทัดนี้กดเครื่องหมาย P นะครับ print หรือ paste นะครับ ก็จะมาวางไว้ที่ตำแหน่งใต้ cursor นะครับ ใต้ cursor นี่โฟลเดอร์ที่เราต้องเพิ่ม directive ลงไปก็คือโฟลเดอร์ slash นะครับ คือหรือเรียกว่าโฟลเดอร์ root นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือโฟลเดอร์ admin นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เป็น config ก็จะมี 3 โฟลเดอร์ด้วยกัน นะครับ3โฟลเดอร์ด้วยกัน หลังจากนั้นก็ให้เราเซฟ ไฟล์นี้นะครับ และทำการ restart ขึ้นมา หลังจาก restart แล้วนะครับ ให้เราทำการทดสอบโดยการเปิดเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมมีเครื่อง CentOS 7 อีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็ให้เราทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาที่ 145 ถ้าเกิดเราไม่ทำการ allow นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเห็นเป็นดังนี้ก็คือ forbidden นะครับ คือไม่สามารถที่จะเข้าได้ แต่ถ้าเกิดเราอนุญาตแล้วนะครับ enter เราก็จะได้เห็น web interface ที่สามารถเรียกใช้งานจากส่วนของเซิร์ฟเวอร์อื่น มาดูในส่วนของการ add printer ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์บ้างนะครับ ให้เรามาที่เมนู administration นะครับ แล้วหลังจากนั้นมาที่ปุ่มที่เขียนว่า add printer นะครับ กด add printer หลังจากนั้นก็ให้ใส่ username ของเราลงไป หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ กดโอเค หลังจากที่เราใช้ username password เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาถึงในขั้นตอนของการ add ตัว printer เข้าไปนะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงครับ ในขั้นตอนการ add printer ครับ เราจะสมมุติตัวอย่างว่าเราจะ add printer ชนิดต้องเลือกชนิดก่อนนะครับ ในกรณีเราเลือกยกตัวอย่างเช่นชนิด App Socket นะครับ ก็คือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมอยู่กับ JetDirect นะครับ เราก็โอเค ทีนี้เราก็ต้องใส่ตัว IP ตอนนี้เราก็สมมุติเอานะครับ สมมุติเอาก็อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ เพราะว่าเราเป็นการตั้งค่าไว้ว่าเราตั้งค่าไว้ว่าอะไรนะครับ แต่ให้นำหน้าด้วย socket แล้วก็ตามด้วยตัว IP hostname เช่น 192.168 นะครับจุด1จุด72จุด100นะครับจุด100 แล้วก็พอร์ตของเครื่อง printer ที่วางอยู่นะครับ ก็คือ 9100 นะครับ อันนี้ก็เป็นการ add ค่าสมมตินี่เป็นการสมมติค่าว่ามี printer นะครับต่ออยู่กับตัว JetDirect แล้วก็มี IP อยู่ที่ 100 นะครับ อยู่ที่พอร์ตตัว 9100 ตั้งค่าของตัว Socket นะครับ ด้วยการใส่ ค่าที่เป็น socket colon slash slash ลงไปนะครับ แล้วก็ continue หลังจากนั้นเขาให้เราต้องการที่จะตั้งชื่อให้กับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ที่เราจะตั้งเพื่อจะใช้งานยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าเป็น HP ครับ Laser Printer ข้อแม้คือห้ามมี space นะครับ ห้ามมี space แต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้ space ก็ใช้ตัว underscore ในช่องที่2นะครับ เราสามารถที่จะใส่ space ได้นะครับ เพราะว่าเป็นค่า description นะครับ เป็น laser jet นะครับ แล้วก็ตั้งค่าว่านี่คือ Office นะครับของเรา แล้วก็ enable ตัวแชร์ ส่วน connection ก็อยู่ที่ IP นี้นะครับ แล้วก็กด continue ต่อไป หลังจากที่กด continue เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจาก CUP เนี่ยรู้จัก printer นะครับ รู้จัก printer คือมีเซตของตัว package driver ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกเครื่องของเราที่เป็นเครื่อง HP นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด continue รอสักครู่หนึ่งนะครับ HP ก็จะทำการไปคัดเลือกให้เราว่า แล้วเราจะไปติดตั้งที่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวไหน เราก็ต้องมาเลือกนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์รุ่นไหนอะไรยังไง ข้อดีของการใช้งาน JetDirect ก็คือมีฐานข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเซิร์ฟเวอร์ทุกตัวจะส่ง driver ไปให้ที่ kernel นะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีความล่าช้า มัน CUP ก็เลยออกมาที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้การใช้งาน printer ใช้ได้หลากหลายรุ่นมากขึ้นนะครับ นั่นคือข้อดี ยกตัวอย่างนะครับ เราเลือกตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำสั่ง add printer ลงไป หลังจากนั้นเราก็มาตั้งค่า printer โดยพื้นฐานนะครับ ว่าเราจะตั้งไซส์ขนาดเป็นเท่าไหร่ media เป็นอย่างไรนะครับ up tray front tray อันนี้ก็ต้องเป็นค่าของแต่ละตัวแต่ละ printer นะครับ ก็ตั้งให้ตรงนะครับ จะมาเป็น double size หรือเปล่านะครับ แล้วก็ขนาด resolution จะเป็นยังไง ก็เริ่มต้นจาก draft นะครับ เป็น 150คูณ150 dpi นะครับ หรือเราจะตั้งเป็น 3,000 dpi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด ตอนนี้ก็เป็นการตั้งค่าตัว printer ที่ชื่อว่า HP รอสักครู่หนึ่ง เขาก็จะทำหน้าที่สร้างจุด interface ให้เชื่อมต่อมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ที่ JetDirect นะครับ เมื่อเราเข้ามาดูในปุ่ม printer เราก็จะเห็นค่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็มี location อยู่ที่ Office ประโยชน์ในการใช้งานเราสามารถที่จะรองรับการใช้งาน Print ผ่าน network ทั้งที่อยู่ใน network เดียวกัน แล้วก็ network ที่อยู่ต่างที่กันนะครับ นี่คือการใช้งานโดยเบื้องต้น ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการปรับแต่งค่า config เพิ่มเติม มาดูการปรับแต่งค่าเพิ่มเติมนะครับ ค่าเพิ่มเติม ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นะครับ ค่าจะไปอยู่ที่ไหนในค่า config etc cup.d นะครับ ให้เราเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า printer นะครับ .conf enter 1 ครั้ง แล้วเรามาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่านี่คือค่าที่เป็นค่า config เป็น directive ของ printer ทั้งหมดนะครับ ให้เรา search คำว่า HP laser ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ก็คือค่า config ที่เราสร้างมา ค่านี้เราไม่ต้องสร้างด้วยตัวของเราเองนะครับ ตัว CUP จะสร้างให้นะครับ ตัว CUP ก็จะสร้างให้เรา
เมื่อมีไฟล์ส่งมาจากแอปพลิเคชันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในภาพนี้เป็นขั้นตอนการจัดการในส่วนของ CUP โดยเมื่อแอปพลิเคชันส่งมาที่ Service นะครับ Service ก็จะดึงเอา PPD ก็คือตัว driver นะครับ เอามาว่าเราจะดึงใช้ printer ตัวไหน แล้วหลังจากนั้นก็ส่งเข้าไปที่คิวของ CUP และพร้อมที่จะส่งไปยัง printer เพื่อจะพิมพ์ออกไป คราวนี้มาดูคำสั่งในการมอนิเตอร์การจัดการคิวของตัว CUP
คำสั่งที่ใช้ในการจัดการ printer ได้แก่คำสั่งที่ชื่อว่า lpq ให้เราใช้คำสั่ง man lpq เพื่ออ่านดูนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า show printer queue status นะครับ โดยเราสามารถที่จะใช้คำสั่งว่า sudo นะครับ lpq แล้วก็ลบ a นะครับลบ a เขาก็จะโชว์สถานะของเครื่องว่าตอนนี้มี queue อยู่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ queue จะเป็นตัวแปร dynamic variable อยู่ใน varspool แล้วก็ cup ครับก็จะเป็นค่านี้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ แต่ว่าก็เป็นคำสั่งที่ใช้งาน คำสั่งที่ใช้ดูสถานะของเครื่องพิมพ์นะครับ ก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า lps stat นะครับ lp stat ลองใช้คำสั่ง man ดูนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น print cup status information นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยใช้คำสั่ง ls lp stat -p แล้วก็ -d นะครับ enter เขาก็จะบอกสถานะของเครื่องมาว่า ตอนนี้มีเครื่อง printer อยู่กี่เครื่อง คำสั่งนี้ก็จะมีผลให้เราสามารถดูได้เหมือนกับที่ดูผ่านทางหน้าเบราว์เซอร์นะครับ ผ่านทางหน้าเบราว์เซอร์ คราวนี้ให้เราทำการทดสอบต่อมานะครับ ทดสอบต่อมา โดยการสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์ด้วยคำสั่ง touch นะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมาชื่อ testprint.text นะครับ เราเพิ่มเติมลงไป content ว่า test print on ครับ แล้วก็ทำการเซฟไฟล์นี้นะครับ ต่อมาเราใช้คำสั่ง lpr นะครับ ลอง man ดู lpr ก็คือ print file นะครับ เราจะ print ด้วย command line ก็คือ lpr p แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ครับ แล้วก็กด enter ให้เราระบุนี่โทษทีเราให้เราระบุตัว printer ที่เราต้องการ print นะครับ เราก็จะสามารถระบุได้ด้วยคำสั่ง lpr -p นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวชื่อไฟล์แล้วก็ enter นะครับ หลังจาก print แล้ว เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ว่าเราอยากจะดู queue ยังไงนะครับคำสั่งก็คือ lpq -a เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟล์ 1 ไฟล์ถูกส่งเข้าไปยัง queue เพื่อที่จะรอ print นะครับ รอ print แล้วเมื่อเราดู lpq ดูสถานะ p คือ printer นะครับ hp Enter นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้สถานะของตัว printer นั้น Active และมีไฟล์ที่รอ print อยู่จำนวน 1 ไฟล์ จะเห็นได้ว่าคำสั่งในการใช้ cup ก็เป็นคำสั่งซึ่งสามารถใช้งานอย่างง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมา ตอนนี้มี job อยู่ 1 job ผมสามารถที่จะลบ job นี้ออกจาก printer ได้ในกรณีที่ผมไม่ต้องการพิมพ์นะครับ เป็น job ที่ค้างอยู่ ผมก็ใช้คำสั่ง lp นะครับ แล้วก็ rm ลอง man ดูนะครับ cancel print job นะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้ lprm แล้วก็ตามด้วย job number ในกรณีนี้ job number เท่ากับ 1 นะครับ แล้วลอง enter ดู list ดู printer อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีคิวรออยู่ในเครื่อง printer นี้ ดูคิวทั้งหมดด้วย lpq -a นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มี entry นี่คือในส่วนของการใช้งานตัว cup ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้มีประโยชน์อย่างมากนะครับ ในการที่จะตั้งที่เป็น print server นอกจากนั้นมาดูคำสั่งเพิ่มเติมเป็นคำสั่งเสริมนะครับ เป็นคำสั่งเสริม คำสั่งแรกก็คือ ผมอยากดูสถานะทั้งหมดของระบบ ผมสามารถดูได้ด้วยคำสั่ง lpc status แล้วก็ตามด้วย all นี่ก็จะเป็นค่า status ทั้งหมดของทุกทุกเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานอยู่นะครับ คราวนี้ผมอาจจะต้องแบบนี้ใช้ไปที่ less นะครับครับลองค่อยๆดูนะครับ no entry นี่คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับของเราที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่ คราวนี้มาดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ เราใช้คำสั่งตัว cup accept cup sc ตัวนี้นะครับ เรามาดูนะครับ man ดูคำสั่งนี้บอกว่า accept and reject job sent to destination นะครับ ให้เราใช้คำสั่งนี้ และตามด้วยชื่อของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องชื่อของเครื่องตัว printer ก็คือ HP Laser ครับเรา enter ดูนะครับ อันนี้คือเราจะใช้คำสั่งนี้เพื่อทำการเปิดหรือปิดงานว่าเราจะรับให้เครื่อง printer นี้ทำงานหรือไม่ ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าผมไม่รับ เครื่องนี้ผมยังไม่ให้บริการนะครับ อาจจะอยู่ในระหว่าง maintenance ส่งซ่อมนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะทำงานได้ครับดูสถานะทั้งหมดนะครับ สถานะทั้งหมดแล้วลองเลื่อนมาดูที่ตัว ตัว Laser printer นะครับ คราวนี้ ในเมื่อผม reject แล้วนะครับ ก็คือสถานะตอนนี้คือผมไม่รับงานนะครับ ผมไม่รับงาน เกิดอะไรขึ้นถ้าผมส่งไฟล์นี้นะ ผมส่งไฟล์ไปปริ้นที่เครื่อง ผมส่งไฟล์ไปปริ้นที่เครื่องเซิร์ฟเครื่อง printer ที่ reject นะครับ ผมปริ้น ก็จะบอกว่า HP Laser not accept job เห็นไหมฮะ ก็จะบอกว่า ไม่สามารถที่จะส่งไปได้ เนื่องจากว่าเครื่อง printer นี้นะครับไม่รับงานนะครับ อีกชุดหนึ่ง อีกชุดคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆกัน นะครับ ก็คือ cup enable นะครับ กับ cup disable นะครับ ลองมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนสถานะ ตัวนี้เป็น accept ก่อนนะครับ อันนี้ HP กลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ว่า HP บอกว่า HP ขอ disable ผมส่งไฟล์ไป นะครับ ยังส่งไปได้ หมายความว่า ชั่วคราวนะครับ disable ชั่วคราว เดี๋ยว ถ้ามีความพร้อมนะครับ มีความพร้อมว่าสามารถที่จะปริ้นได้ หรือ maintenance เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมา ปริ้นให้อีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูลองดูสถานะของตัว HP หรือใช้คำสั่งตัว LPC status all แล้วลอง less ดูนะครับ แล้วมาที่ ตัว printer เห็นไหมฮะ ตอนนี้ entry เข้าไป 1 entry นะครับ แต่ยังไม่พิมพ์นะครับ คิวรับอยู่นะครับ คิวยังรับอยู่ ไม่เหมือนในกรณีที่ reject reject ก็คือปิดรับเลยนะฮะ คิวไม่สามารถที่จะ รับงานได้ หมายถึงว่าเราจะไม่ให้บริการเครื่องนี้ แต่ว่าถ้าเรายังสั่ง ตัว disable หรือ enable อยู่นะครับ มันก็เป็นการบ่งบอกว่า เรายังทำงานอยู่นะ แต่ว่าอาจจะพัก maintenance นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการตัว print server นะครับ หวังว่าผู้เรียนคงจะกลับไปทบทวนและทำความเข้าใจเพิ่มเติมในเนื้อหาบทนี้ไม่ยากครับ แต่ว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอ่านแล้วก็ทบทวนเนื่องจากว่าเป็นการใช้งาน Service ในส่วนของตัว printer